มามาเดินมาเดินมา
เมื่อเสบียงหมดพี่แก้วอินดี้ก็ออกเที่ยวทุกคืน สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือทำยังไงให้พี่แก้วปลอดภัย ทำยังไงให้ชาวบ้านไม่เดือดร้อน การแก้ปัญหานี้จึงตกอยู่ที่ผู้นำชุมชนและจิตอาสาที่ต้องช่วยกันพาพี่แก้วกลับคูกั้นช้างในทุกๆเช้า
ออกไปหน้าบ้านตะเป๊ะ
สิ่งที่ช่วยให้พี่แก้วกลับเข้าป่าได้ง่ายๆคืออาหาร เมื่อเสบียงในการหลอกล่อพี่แก้วหมด วันนี้ทางกลุ่ม Save คน
มาเร็ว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 
Save ช้างจึงดำเนินการจัดซื้อมันแก้วให้พี่แก้วสามพันบาท
มามา
เพื่อให้พี่ๆหน้างานได้ใช้ในการพาพี่แก้วกลับเข้าป่า
ไปเข้าป่ากันเข้าป่ากันเร็วไป
เพื่อเป็นการช่วยไม่ให้พี่แก้วเข้าไปรบกวนชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณผู้นำชุมชนและจิตอาสาหน้างานทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันดูแลป้องกันไม่ให้แก้วออกไปรบกวนพื้นที่ชาวบ้าน
ใส่แล้วก็สลัด
และขอขอบคุณการสนับสนุนและคลิปจากกลุ่ม Save คน
มามา
Save ช้างด้วยค่ะ
มามาลงแล้วเดี๋ยวเอามันแก้วมาให้อีกนะรอแป๊บหนึ่งนะ นะ กินไปก่อนกินไปก่อน ไม่ยอมเข้าคูกันช้าง เข้าป่ายูคาเล็ก ไปแล้ว จอมมึน ไปไปไปเข้าคูไปเข้าคูไปเร็วๆ
เปิดฝาออกยังดีขึ้นแล้ว
เออ มาเปิดฝาแล้วนะมันเปิดเองครับเปิดเอง ไม่ต้องแวะเด้อไม่ต้องแวะเด้อเข้าคูเด้อเข้าคูเด้อ ไปเข้าคูเด้อ ไม่ต้องแวะเด้อเข้าคู อย่าไปไหนทำไมไม่เข้าคูล่ะ ไปเข้าคูจะไปไหนอ่ะ โอ้นวลต้องคูนะมีนะต้องคูอ่ะ อ่า บ่บ่มีอย่างล่อไง
ไปทั่วแล้วเลยนะ
ถ้ามีล่อก็จะไปล่อไปหาตรงคู่นะมันบ่ไป
ไอ้จะกล้ารอบักให้ก็บ่อยู่
มันบ่มีของล่อแล้ว
เอากล้วยแบบต้นกล้วยต้นหยังไปกินไม่พัง
ตายละหาเลาะกินหยังเนาะบัดนี้
ไปไปอิ่มหนำสำราญแล้วก็ไปหารับหานอนเด้อ
ต้องด้วนด้วน
แก้วแก้วออกมาเร็วๆแก้วมามาไปมาเร็วพี่กบขึ้นรถ มามันมาใกล้แล้ว
ไปรอมันนู้นนะไปรออยู่
มามาเร็ว อ่ะพี่พี่นาดยกไปเลยเนี่ย
บัวเอาแค่นี้พูดถึงแล้ว
มาพี่แก้วมาตามมาเร็วๆไม่เอาไม่เอา
มาเร็วๆ
อุ้ยหล่อจังเลยมาเร็วไปเลยเราไปก่อน เออมาเดี๋ยวทันแป๊บเดียว
อ้าวนาดไม่ลงภูหรือแก
ไป
ไปนู่นแล้วเอาเลย
ฮะ
เอาไปเราไป เดี๋ยวโยนห่างๆเด้อ ไปเลยพี่กบ ไปตรงนู้นเลยเรานู่นบนเนินนู่น มันใหม่ละ
บนเนินหรือเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็แวะ
ใช่ไปเลย ไปไปเลยไปเลยไปก็เราไปให้
อ๋อไม่แวะตรงนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ไปตรงเราพาไปตรงอย่างเดียว มามามาเร็วๆ ไปไปไหลไปเลยมัน มาเร็วมาเร็วโอ้อันนี้น่ารักอะมาเร็ว ว้าวลงเนินแล้วบู อ่ะเดี๋ยวพางตัวก่อน หนูขอพางตัวกันโอ้ยอุ้ยเนี่ย อุ้ยอ่ะเดี๋ยวหนูพางตัวก่อนนะพี่พี่รอหนูก่อน เอ้า จู โอ้สนุกกว่าเล่นน้ำอีก เล่นฝุ่นสนุกกว่าเล่นน้ำเยอะเลย นี่แน่ อ่ะผมหล่อยังผมหล่อยังพี่ผมหล่อยัง ป่ะหล่อแล้วไปกัน
ข้ามคูแล้วข้ามคูเร็วเร็วข้ามคูเร็ว หมดแล้วหมดแล้วทางนู้นอ่ะลงไปข้างล่างนู้นลงไปข้างล่างนู้น ลงไปข้างล่างเร็ว ไปลงไปข้างล่างไปเข้าคูไป ไปเข้าคูไป ไปข้ามไปข้ามไปฝั่งนู้นมีอยู่เร็ว ไปข้ามข้าม เร็ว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 ข้ามไปข้ามไป ไปข้ามไป ไปข้ามไป อ่ะลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยเร็วๆลงอันนั้นหมดแล้วฝั่งนู้นมีอยู่ หนูหน้าข้างล่างมีอยู่เอาไปให้แล้วหนูข้างล่างมีอยู่ ลงลงลง ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลย ลงเลย อ่าลงลงลงไป ได้ไหม จะเดินตามเกียร์นะ ฮะ นี่ถุงอยู่นี่ นู้นอยู่ทาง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 นู้นเออเดินทางนี้เดินทางนี้เดินไปเดินไปเดินไปยังไม่ถึงนู่นนะจุดนู้นอยู่ตรงนู้น ไปไปไปอีก เออนั่นนั่นนั่นมันแก้วอยู่ตรงนั้นแหละมันแก้วอยู่ตรงนั้นแหละ เห็นไหมน่าเห็นไหมเออไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง เออนั่นแหละ มะม่วงไอ้กล้วยไอ้นั่นก็น่าจะหมดละมั้ง ข้าวโพดอ่ะ มาดูแผลหน่อยดิ ไม่
เอามารถมาเดี๋ยวโหลีลาว่ะ
ยายปองรู้ไหมว่าใครมากั้นตรงนี้
ใครมากั้นลวดตรงนี้วะเนี่ย ฮะ ปล่อยงัว
ปล่อยงัวทำไมไม่กั้น ล้อมต้นไม้ไปเลย
มึงว่าใครวะ
ไม่ไม่น่าจะขยับหลักมาทางนี้นะตรงนี้เป็นทางขึ้นเขาอะ เอาคือเบารถนะ
ถุงถุงถุงกินไม่ได้ ข้างหลัง พี่นาดเรียกดิ ถุงถุง ถุงกินไม่ได้นะถุงอะเอาถุงทิ้งเลยถุงพี่จะเอาไปใส่อีก พี่แก้วเรียก พี่นาฏเรียก เดี๋ยวถุงพี่ไป แก้วถุงพี่ เอาถุงพี่มาเลยเอาถุงทิ้ง เอาถุงทิ้ง พี่นาฏเรียกหน่อยเร็ว ถึงยังทางลงอ่ะ เอาถุงไปไหนเนาะบัดนี้นี่ ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว เอาตู้ลงแล้วโอ้ย เอาลงไปเลย ลงแล้วลงแล้ว ถุงพี่ล่ะแก้ว อ้าวจะเอาอะไรไปใส่ของใหม่ กินถุงไหมเมื่อกี้ได้กินถุงไปไหม อ๋อโอเค ไปแล้วนะ ไหนอะ เออใครหย่องหมดเลย เข้าที่เดิมแล้วนะครับ ที่ที่เคยให้อาหารที่ที่เคย ให้ยาตอนนั้นใต้ต้นไทร แผลเป็นไงดีแล้ว
ฟัง โคตรไหมล่ะจะโคตรแล้วนะ เอา โคตรหินฟังมาหากูอีกซะละ